สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะน้องเกด
น้องกาย
เบบี้
เบบี้เกนนะคะ วันนี้จะทำคลิปอะไรกันคะ
วันนี้เราจะพามาดูสวนของบ้านเรา
อ๋อสวนของร้านเราคลิปที่รีวิวบ้านไปใครยังไม่ได้ดู
ใช่ ค่ะมันยังไม่เรียบร้อยตอนนั้น
นะคะ ยังยังไม่เรียบร้อยนะ แต่ตอนนี้เราไปโมมาใหม่แล้ว เราไปเดินซื้อต้นไม้มานะคะ แล้วตอนนี้เราจัดสวนหน้าบ้านได้แล้วนะคะ
จากงานบ้านและสวน ใช่ค่ะ
อุ้ยมีมีต้นอะไรบ้างคะหมามาสวยจังเลย
นี้ Bird of Paradise
เบอร์ด็อกพาราไดซ์
Love of Paradise
ค่ะ หรือต้นปักษาสวรรค์
ปักษาสวรรค์นะคะนกนกแห่งสวนสวรรค์ค่ะอ่ะยังไงคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรอีก
อันนี้ต้นช้อนเงินช้อนทอง
อุ้ยมีแต่ความหมายดีๆงั้นเลยนะคะแล้วอะไรอีกนะ
ใช่แล้ว นี่นี่ช้อนเงินช้อนทองเนี่ยมันมีช่อใหม่แตกออกมาแล้วนะเนี่ยตอนแรกเหมือนมันไม่ครบเพราะมันเห็นปะ
นะ อ๋อนี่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 
ตอนมาพอมาลงดินแล้ว
เขาบอกว่าคอยตัดแกล้งมันนิดๆนะฮะมันจะแตกแตกใหม่มาเรื่อยๆนะฮะอ่า
อันนี้ต้นเสน่ห์ขุนแผนค่ะ
แล้วเสน่ห์ขุนแผนนะ ไว้แบบหนุ่มๆเหรอฮะขุนแผนฮะฮะกายกายจะเจ้าชู้ใช่ไหมหรือป้าป้าวะฮะ
ไม่ใช่ ป๊าป๊า
แล้วนี้นะเงิน
<laughs> อ่ะ
หล่น
เงินทองไหลมาปะ
อ่าเรือนทองไหลมา แล้วมีวาสนาไหมต้นไหน
เงิน ฝนเท
วาสนาโอ๊ย
ลงมาเทลงมา
ต้น
ฮะ
เทลง
วาสนาหายไปไหนอ่ะอ๋อนี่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 
อ๋อ นี่นี่นี่ถูกแอบอยู่นี่ฮะ ต้นวาสนานะฮะ
แล้วก็มีว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้นะฮะโอ
อันนี้แม่บ้านไปตัดแล้วก็มาเสียบปักไว้เพราะ
้ โอเคแล้วก็อันนี้มีจากป้าข้างๆบ้านเนี่ย บ้านข้างๆกันนะ เพื่อนบ้านเนี่ย ให้มานะโอ้
เอามาช่วยปลูก
นี่ อืมสวยงามไปหมดเลยค่ะ
มีต้น ต้นต้นนี้แล้วก็มีต้นคุมดิน
นี่
อ่า
มีออกดอกด้วยนะ
ต้น
เฮ้ย
ส่วน
ออกดอกสีแดงๆเนี่ย
ใช่ใช่ป้าดูสิออกดอกนี่
อ๋อ ไหนไหนสีแดงๆอะฮะ
อัน
อ๋อ สวยค่ะ
อันนั้นสวยมากเลยอ่ะแดงแจ๊ดเลยอ่ะ
ไหนคะ เออ จริงด้วย ส่วนต้นนี้อาม่าให้มานะ นี่ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรรู้ไหม ต้นทับทิม
เออ
อาม่าไว้แบบ
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
ทับทิมกรอบ
คอย <laughs> อาม่าอาม่าบอกว่าเวลาเราเราจะไหว้เจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีต้องใช้ใบทับทิมด้วยเนาะ
อืม
นะ โอเค แต่ว่าเราจะรีวิวแค่นี้เหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอคะ มีอะไรอีกคะที่จะโชว์ ไปข้างในไหม
เราจะไปดูข้างในอีก
อ่าไปไปไปข้างในกัน ตรงนี้คือจะโชว์อะไรเหรอคะ
พริกเจ็ดสี
พริกเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงค่ะ
โอ้โหโอ้โห พริกเจ็ดสีมันนี่เจ็ดสีกินได้จริง
นี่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 
มณีเจ็ดแสงมามาเติมเอง
ไหมฮะ นี่ฮะ พริกเจ็ดสี ต้นพริกเจ็ดสี
มณีเจ็ดแสงมามาเติมเอง
อ่า เฮ้ย นี่กินได้จริงๆเหรอฮะ
เขาบอกว่ากินได้จริงเขาบอกผัดกะเพราอร่อย
มาม่าค่ะ ป๊าป๊าค่ะ
อ๋อ อะไรคะ
นี่มันมีเป็นแบบทั้งสีแดงสี
เจ็ดสีจริงป่ะ เออ เหลืองเหรอ
สีนี่แล้วก็มีสีม่วง แล้วก็มีสีนี้ข้างใน
ม่วง
โอ้ คือจะกินก็ได้หรือจะตกแต่งก็ดีนะฮะมันเหมือน่แบบ
ใช
ใช่แบบ
ดอกไม้เลยค่ะ
นี่บางเม็ดมันก็เหี่ยวเหี่ยวแล้ว
ฮะ อ๋อ ยังกินไม่ทันเนาะ
ใช่ค่ะ
นกไม่แอบกินไปเปล่าไม่รู้นะ เขาบอกว่าจะเป็นพริกขี้หนูนกจะมากินบ่อยแต่ต้นนี้เขายังไม่รู้ว่ามันกินหรือเปล่า
ใช่แล้ว อืม
อ่ะ เดี๋ยวไปดูสวนแนวตั้งของเราบ้าง เอาละค่ะ ตอนนี้นะฮะ เรามาอยู่ด้านลงลงจอดรถเรานะฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ เราทำเสร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ โอ้โห
ใช
ด้านข่วานี่อะไร ด้านขวานี่อะไร
อันนี้เหรอคะเป็นสวนแนวตั้ง
ห้องสวนแนวตั้ง
สวนแนวตั้งสวยมากเลยนะคะ
vertical garden ค่ะ
เนี่ย โอ้โหนี่นี่นี่
อันนี้เป็นต้นไม้ปลอมนะบอกก่อน
ต้นไม้ปลอมเนาะ เพราะว่าเราดูแลเองไม่ไหวกลัวมันตายแล้วมันจะไม่สวยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ก็ทำความสะอาดง่ายอ่ะ แบบรดน้ำเหมือนปกติเลยฉีดล้างฝุ่นเนาะ
น้ำล้างฝุ่น
อู้มันดูดีทำให้บ้านดูกูดูแบบ
กายเดี๋ยวมันหล่นออกมาอย่ามาเล่นอย่าง
เออ ทำทำแบบเหมือนเขาเรียกไงอะร่มรื่นเลยเนาะเออ
ให้บ้านดูมีแบบสีเขียว
อ่ะก็จะมีมีเป็นต้นไม้จริงด้วยนะอันนี้เรามีอะไรคะอันนี้
อันนี้ตายหมดเกือบหมดแล้วเนี่ยอันนี้จะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตายไปบางส่วนแล้วเนาะเออก็มีมีพืชนะฮะเป็นพืชน้ำบ้างอะไรเงี้ยอยู่ข้างบนพอดีมันมีนกมาทำรังต้องบอกก่อน
ใช่ป๊าป๊าแล้วตอนนี้เหมือน
ฮะ
ตายอยู่ข้างบนนั้นน่ะ
เออ
ไม่ใช่มันคนละไอ้นี่กันคนละนกพันธุ์คนละนกกัน
เออคืออย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทีละเรื่องคือต้นไม้ที่เราตายเนี่ยเพราะว่ามันมีส่วนมีมีมีช่วงหนึ่งนกมันมาทำรังเนาะนกมันยิงรังยังอยู่เลยแล้วเราก็เกรงใจนกค่ะ
นกก็
ไม่กล้ารดน้ำต้นไม้
ใช่แล้ว
เออแล้วทีเนี้ยตอนนี้นกมันโตแล้วมันบินหนีออกไปแล้ว
ถูกต้อง
แต่ว่าวันก่อนอ่ะมันเป็นเรื่องเศร้ามากเลยเห็นเห็นนกตัวหนึ่งอ่ะซากนกอ่ะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเหมือนลูกนกอ่ะ
อยู่ในรั้วบ้านตรงตรง่ที่แมวคือคือก่อนหน้าที่นกจะไปอ่ะเราเห็นแมวมันมาจ้องหลายวันมาก
ใช ไม่รู้ป่ะมันยังไงอ่ะ เออ เออ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเบบี้เกน
เฮ้ย
อ่ะแล้วเราก็มีอ่ะน้ำน้ำเป็นน้ำตกเนาะน้ำตกของสิงโตเหรอคะสิงโตหัวเปียกอ่า
ต้อง ตัวพ่นน้ำ
อ่าแล้วก็มีพืชตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่มีไลออนคิงด้วยนี่อ่ามีสิงโตอ่ะแล้วก็ ล่าสุดเลยไปซื้ออะไรมานี่
ปูเป็ด
ฝูงเป็ดค่ะนี่โอ้โหเป็ดนะไม่ได้ธรรมดานะฮะเป็ดแบบ
ผูกคอด้วย
มีผูกคอด้วยนะคะเออผูกคอด้วยดอกไม้นี่แล้วเย็นๆนะคะป๊าป๊าก็จะตั้งเวลาเปิดเปิดน้ำตกไว้มันจะทำงานทุกเย็นๆจากช่วงเช้าเออก็เวลาเรากลับบ้านมาก็จะได้ยินเสียงน้ำบ้างอะไรเงี้ยหรือได้ออกจากบ้านเนาะ
เช้ากับเย็น ใช่ค่ะ
เอออู้สวยไหมใครใครว่าสวยบ้างก็
สวยมาก
เม้นคอมเมนต์หน่อยนะนี่นี่
อันนี้บอกราคาไหม
ภูมิใจนำเสนอเลย ไม่แพงอ่ะ
ใช่
ก็ประมาณ ห้าพัน บาท
ห้าพันบาท
นะไม่อันนี้หมายถึงไอเตอร์ตัวสวนแนวตั้งนะ
คือจะบอกว่าเขาบอกว่ามาทำเองก็ได้นะมันก็ไม่ยากแต่แม่แอนประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ยแค่ยุ่งกับตัวนี้ก็ไม่ก็หมดเวลา
อ่า อ่า เราไม่ไว้ใจ เออไม่ไว้ใจ อ่าก็จ้างเขาก็ง่ายดีนะใครสนใจก็ติดต่อหลังไมค์มาแล้วกันเนาะโอเคอ่ะวันนี้ก็จบรีวิวสวนอันใหม่ของครอบครัวเราไปนะคะอ่ะวันนี้ bye bye ก่อนดีกว่าค่ะอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ bye bye ค่ะ bye bye ดูเรื่องไหมเนี่ย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้ว
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอา
กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย